สวัสดีเพื่อนๆแฟนๆ Summoners War Sky Arena กันทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกม Summoners War Sky Arena กันอีกเช่นเคยนะครับ และ Monster Review EP นี้นะครับ เรามาอยู่กันกับเจ้าโทเทมลม หรือว่านักเวทโทเทมธาตุลมนั่นเองนะครับ ซึ่ง monster ตัวนี้เนี่ยก็เป็น monster 5 ดาวแท้อีกตัวหนึ่งนะครับ ที่เป็น monster fusion นั่นเองนะครับ และขึ้นชื่อว่า monster fusion เนี่ยก็แปลว่าผู้เล่นใหม่เองก็สามารถมีไว้ในครอบครองได้นะครับซึ่งแม่หนูที่ยิ้มร่าอยู่ตลอดเวลาแล้วก็ทำหน้าตาละลวยเล่นคลื่นละลื่นคนนี้ก็ถ้าเกิดว่าผู้เล่นใหม่ท่านใดเนี่ยมีไว้ในครอบครองนะครับจะทำให้ ID ของผู้เล่นนั้นเนี่ยเติบโตไปอย่างก้าวกระโดดเลยนั่นเองนะครับแล้วก็คลิปนี้ผมก็ต้องขอแจ้งล่วงหน้าว่าตอนนี้เนี่ยผมเจ็บคออยู่นะครับก็ระหว่างการอธิบายเนี่ยก็จะมีแวะจิบน้ำเป็นช่วงๆนะครับเดี๋ยวระหว่างการตัดต่อนะครับผมจะพยายามตัดส่วนที่ไม่จำเป็นออกไปให้มากที่สุดนะครับเพื่อที่จะให้คลิปมันออกมาแล้วลื่นหูลื่นตาขึ้นนะครับก็ต้องขออภัยล่วงหน้าด้วยนะครับ แต่ก่อนจะไปรับชมคลิปนี้ครับ Summoners War Sky Arena ของเราเนี่ยมีกลุ่ม community ด้วยนะครับสำหรับใครที่เพิ่งมาเล่นเกมและยังไม่ได้เข้าร่วมกลุ่ม หรือผู้เล่นท่านใดที่เล่นมานานแล้วแต่ยังไม่ได้อยู่ในกลุ่มเนี่ยก็สามารถเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันกับพวกเราได้เลยนะครับ ผมแปะลิงก์กลุ่มไว้ที่ใต้ description ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ และเหมือนเดิมครับ ถ้าเนื้อหานี่มีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆ ก็อย่าลืมกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปแบบนี้ต่อไป และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราก่อนใครนะครับ นักเวทโทเทมลมหรือว่าไลลี่ชื่อหลังปลุกนะครับ หลังจากที่เราปลุกไปแล้วเนี่ยเราจะได้รับค่าความต้านทานมา 25% นะครับ ต่อมาเรามาดูกันในส่วนของ status คร่าวๆของมันก่อนนะครับ monster ตัวนี้เนี่ยเป็น monster สายสนับสนุนที่มี HP พื้นฐานอยู่ที่ 11,850 นะครับ ATK 637 Def 714 แล้วก็ Speed 97 นะครับ status โดยรวมก็ถือว่าไม่ได้แย่นะครับ อยู่ในเกณฑ์ที่พอดีนะครับ ต่อมาเรามาดูในส่วนของ skill กันนะครับ skill แรกนะครับ จะโจมตีศัตรู 1 เป้าหมายนะครับ ก็คือเป้าหมายเดียวนั่นเองนะครับ แล้วก็จะทำการฟื้นฟู HP หรือ heal ให้พรรคพวกที่มี HP ต่ำที่สุดเนี่ย 15% นะครับ ต่อมา skill ที่ 2 นะครับ จะเป็นการมอบภูมิคุ้มกันให้พรรคพวกทุกตัวนะครับ เป็นเวลา 1 turn เอาง่ายๆก็เป็นการกาง buff ปีกให้เพื่อนๆในทีมนะครับ เป็นเวลา 1 turn skill นี้ถ้าอัพเต็มเนี่ยจะเหลือ cooldown อยู่แค่ 3 ตาเท่านั้นนะครับ ต่อมามาดู skill ที่ 3 นะครับ สกิลนี้นะครับจะทำการถอนเอฟเฟกต์ลดพลัง 1 อันออกจากพรรคพวกทุกตัวนะครับ หรือว่าทำการถอน debuff แดงออก 1 อันจากพรรคพวกทุกตัวนะครับ และจะทำการฟื้นฟู HP หรือ Heal 30% ให้พรรคพวกแต่ละตัวด้วยนะครับ แถมนอกจากนั้นเนี่ยจะยังเพิ่มพลังโจมตีให้อีกเป็นเวลา 2 turn ด้วยนะครับ สกิลนี้นะครับถ้าเกิดว่าอัพเต็มเนี่ยจะเหลือ cooldown อยู่แค่ 3 ตาเท่านั้นนะครับ แล้วก็ปริมาณการ heal เนี่ยจาก 30% จะเพิ่มขึ้นอีก 15% รวมกันก็เป็น 45% นั่นเองนะครับ ต่อมานะครับมาดูสกิล ultimate ของแม่หนูนี่เลยนะครับ เป็นสกิลที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะครับ สกิลนี้นะครับจะเป็นสกิลที่ไม่มี cooldown แต่ว่ามันมีเงื่อนไขในการใช้งานก็คือทุกครั้งที่เราถูกโจมตีใน turn ของศัตรูครับหรือว่าเราใช้สกิลในระหว่าง turn ของเราเองเนี่ยเขาจะทำการสะสมโทเทมทีละ 1 อันนะครับหรือพูดง่ายๆก็คือทำการสะสม stack นั่นเองนะครับและเมื่อสะสมโทเทมได้ครบ 3 อันแล้วเนี่ย3 stack นะครับเราจะสามารถใช้สกิลนี้ได้นะครับ ซึ่งสกิลนี้เนี่ยก็จะทำการฟื้นฟู HP หรือ Heal ให้กับพรรคพวกทุกตัว 20% นะครับ และจะเพิ่มพลังโจมตีให้อีก 2 turn และนอกจากนี้ยังจะมอบภูมิคุ้มกันให้อีก 1 turn นะครับ พูดง่ายๆก็คือสกิลนี้นะครับ เราเก็บ stack ให้ครบ 3 stack ก็คือจะโดนโจมตีหรือว่าจะใช้สกิลก็ได้นะครับ ให้ครบ 3 ครั้งมันก็จะปลดล็อกเงื่อนไข สามารถใช้สกิลนี้ได้นั่นเองนะครับ และเมื่อใช้สกิลนี้ก็จะทำการ heal 20%ให้พวกทุกตัวนะครับ แล้วก็เพิ่ม buff ดาบ 2 turn จากนั้นก็ให้ buff ปีกอีก 1 turn นั่นเองนะครับ ต่อมาเรามาดูกันในส่วนของ rune นะครับ rune ที่แนะนำนะครับจะเป็น rune ดุเดือดกับปณิธานนะครับ หรือว่า EX กับ Will นั่นเองนะครับ ช่อง 2 เราใส่เป็น speed นะครับ ช่อง 4 กับ 6 เนี่ยใส่เป็น HP เปอร์เซ็นต์แต่ว่าจะเห็นได้ว่าช่อง 6 ผมเนี่ยใส่เป็น Def เปอร์เซ็นต์นะครับ เพราะว่าผมไม่มี rune ช่อง 6 ที่เป็น HP เปอร์เซ็นต์นะครับ เพราะว่าผมโยกออกไปให้ตัวอื่นละ แถม rune เม็ดนี้เนี่ยยังได้ speed ถึง 20 ด้วยนะครับ เรามาดูกันในส่วนของออฟเสริมของ rune กันนะครับ ออฟเสริมของ rune เนี่ยช่อง 2 นะครับ พยายามให้มี HP เปอร์เซ็นต์ Def เปอร์เซ็นต์เยอะๆนะครับ แล้วก็ พยายามให้มีต้านทานเข้ามาด้วยนะครับ เพราะอะไรถึงต้องมีต้านทานเดี๋ยวเรามาคุยกันอีกทีหนึ่งนะครับ ช่อง 4 ก็เหมือนกันครับ พยายามให้มี speed นะครับ Def เปอร์เซ็นต์แล้วก็ถ้าเป็นไปได้ก็ต้องมีต้านทานนะครับ แต่ของผมมีเป็นแม่นยำกับ Attack แทนก็ไม่เป็นไร เพราะผมโยก rune ตัวนี้ไปให้ตัวอื่นไปแล้วไง ต่อมาช่อง 6 นะครับ ถ้าเกิดว่าผู้เล่นท่านใดเนี่ยใส่ที่เป็น HP เปอร์เซ็นต์อยู่แล้วนะครับ ก็พยายามหาออฟเสริมที่เป็น Def เปอร์เซ็นต์เข้ามาแทนนะครับ แล้วก็ speed เยอะๆนะครับ แล้วก็ให้มีต้านทานติดมาด้วย ส่วนใครที่ใส่ Def เหมือนผมก็พยายามให้มีออฟเสริมที่เป็น HP เปอร์เซ็นต์นะครับ speed เยอะๆ แล้วก็ต้านทานนั่นเองนะครับ ช่อง 1 3 5 ก็เหมือนกันนะครับ ใส่คล้ายๆกันเลยนะครับ ซึ่งก่อนอื่นต้องขออธิบายก่อนว่าทำไมถึงต้องใส่เซตนี้นะครับ ก็เพราะว่า 1 นะครับ เราใส่ rune Extra Turn เนี่ย มันทำให้เราเนี่ยมีโอกาสได้ turn เพิ่มนั่นเองนะครับ และถ้าเกิดว่าเราได้ turn เพิ่มเนี่ย สมมุติว่าเราใช้ skill ไปแล้ว1 skill ซึ่งถ้าเกิดว่าเราได้ turn เพิ่มเนี่ย มันจะเป็นการ combo กับ skill ที่ 4 ของเขานะครับ ก็คือถ้าเกิดว่าเราตีไปแล้ว 1 ครั้งเนี่ย เราก็จะได้ stack มาแล้ว 1 ใช่ไหมครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราใส่ rune Extra Turn เนี่ย มันจะทำให้เรามีโอกาสได้ turn เพิ่มถูกไหมครับ แล้วพอเราได้ turn เพิ่มเนี่ย ก็จะทำการเก็บ stack เพิ่มอีก1 stack ก็คือจะทำให้เราสามารถใช้ skill ที่ 4 ได้รวดเร็วยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับ rune อีกเซตหนึ่งนะครับ rune ปณิธานหรือ rune Will ที่ใส่ rune Will หรือปณิธานเข้าไปเนี่ยก็เพราะว่า เวลาเปิดเกมมาเนี่ยพยายามไม่อยากให้เจ้าหนูเนี่ยโดนฝั่งตรงข้ามทำให้หลับนะครับ หรือไม่ก็ติด stun นะครับ หรือไม่ก็ลดเกจเนี่ยมันจะทำให้เราเสีย combo ได้นะครับเลยต้องใส่เป็นปณิธานหรือ rune Will นั่นเองนะครับ ส่วนเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ ถ้าเกิดว่าใครยังไม่มี rune EX หรือ Extra Turn กับ rune Will เนี่ยก็แนะนำว่าให้ใส่เป็นอีกเซตหนึ่งที่แนะนำนะครับ ก็คือเป็นเซตฉับไวกับพลังนั่นเองนะครับ ที่ให้ใส่ฉับไวก็เพราะว่าจะได้เพิ่ม speed ให้เขาเยอะๆนะครับ แล้วก็พลังก็คือเป็น rune เลือดนั่นเองนะครับ เราใส่ไปแล้วเราจะได้เอฟเฟกต์เพิ่ม HP เข้ามานั่นเองนะครับ ต่อมานะครับเรามาดูกันในส่วนของ Artifact กันนะครับ อย่างแรกเลย Artifact ธาตุหรือว่า Artifact ลมเนี่ย เราพยายามหา option ที่มีพวกลด damage ที่ได้รับจากธาตุไฟนะครับ หรือไม่ก็ลด damage ที่ได้รับจากธาตุลมด้วยกันเองนะครับ หรือไม่ก็หาพวกที่เป็นเอฟเฟกเพิ่ม speed หรือไม่ก็ damage เพิ่มเติมใส่ธาตุไฟอะไรแบบนี้ก็ได้นะครับ เพื่อที่ว่าเวลาเราเผชิญหน้ากับ monster ธาตุไฟ หรือ monster ที่เขาชนะธาตุหรือเสมอธาตุกับเราเนี่ย เราจะได้พวกเอฟเฟกนี้ในการช่วยเพิ่ม damage ที่เราทำต่อฝั่งศัตรูได้นั่นเองนะครับ ต่อมา Artifact สนับสนุนหรือ Artifact ประเภทนะครับ option หลักๆที่แนะนำจะมีอยู่ 2 นะครับ 1 ก็คือ skill ที่ 1 นะครับ ปริมาณการฟื้นฟู เพราะว่า skill ที่ 1 เนี่ย เราตีไปแล้วเราจะทำการ heal ให้พรรคพวกนั่นเองนะครับ ต่อมาก็คือ skill ที่ 3 ปริมาณการฟื้นฟูนั่นเองนะครับ จะเห็นได้ว่าของผมเนี่ยจะมี skill ที่ 2 ปริมาณการฟื้นฟูเข้ามานะ จริงๆ skill ที่ 2 ไม่จำเป็นต้องใส่ปริมาณการฟื้นฟูครับ เพราะว่า skill ที่ 2 เนี่ย มันจะให้แค่ buff ปีกเท่านั้นนะครับ ไม่มี heal นะครับ แล้วก็พยายามหาพวก damage เพิ่มเติมตาม DEF หรือไม่ก็ damage เพิ่มเติมตาม HP อะไรพวกนี้เข้ามาแทนที่ก็ได้นะครับ ในส่วนของ Artifact ประเภทนะ ต่อมานะครับเพิ่มเติมนะครับในส่วนของ status นะครับ แนะนำว่าต้านทานเนี่ยพยายามให้ได้ 100% ก็จะดีมากนะครับ แต่ของผมยังทำได้แค่ 90% เดี๋ยวผมจะอัพ rune เพิ่มอีกหน่อยนะครับ เดี๋ยวเร็วๆนี้ก็จะมีกิจกรรมให้เราได้แลก rune กันอีกนะครับ ผมจะหา rune มาอัพตัวนี้ใหม่ให้มันมีต้านทาน100แล้วก็ เปลี่ยนช่อง 6 จาก Def เนี่ยเป็น HP เปอร์เซ็นต์แทนนั่นเองนะครับ และในส่วนของ speed นะครับ ถ้าเป็นไปได้ขั้นต่ำเนี่ยก็ควรจะ 100 นะครับ เพราะว่าของผมเนี่ยใส่ 130 นี่ก็ยังถูกมองว่าน้อยนะครับ ผมเคยไปเจอผู้เล่นท่านหนึ่งเนี่ยทำ speed ได้ 160 กว่า ก็ทำได้ยังไงของเขาเนี่ยต่อมานะครับเรามาดูกันในส่วนของการใช้งานนะครับ monster ตัวนี้นะครับการใช้งานหลักๆนะครับก็จะเป็น content ที่เป็นการตีคนนะครับพวกเนื้อหาใน Arena World Arena หรือไม่ก็พวกเนื้อหากิลที่เป็น Siege War Guild War กับพวก dungeon ทาทารัสนะครับแล้วก็ monster ตัวนี้นะครับยังสามารถเอามาลงหนอนสีได้ด้วยนะสำหรับผู้เล่นใหม่ที่กำลังจะทำทีมลงหนอนสี monster ตัวนี้เอาไปลงได้เลย ยิ่งเป็นหนอนสีธาตุลมเนี่ยใช้ monster ตัวนี้แล้วเราจะได้เปรียบนะเพราะว่าหนอนสีธาตุลมเนี่ยถ้าเกิดว่าเรา heal ให้พรรคพวกเต็มเนี่ยมันจะเป็นการสะท้อน damage ใส่หน้าศัตรูนะครับจริงๆแล้วไปลงในส่วนของ dungeon ได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะไม่ค่อยใช้ลง dungeon กันถ้าเป็น dungeon ไคลอสนะครับส่วนมากเขาใช้ฟานแสงกันนะครับเพราะว่าฟานแสงเนี่ยมันทำ rune ง่ายกว่าและมันได้มาตั้งแต่ต้นเกมเลยนะครับส่วนคลิปรีวิวฟานแสงผมก็ทำไว้เรียบร้อยแล้วนะครับใครที่ยังไม่ได้ไปดูก็ไปดูได้นะครับ ส่วนหนอนธาตุอื่นๆก็พาไปได้เช่นกันนะครับธาตุน้ำก็ไปได้นะแสงมืดก็ไปได้ไฟเองก็ไปได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าคือหลักๆแล้วเนี่ยเราลงหนอนสีเราลงกันหลายตัวอยู่แล้วนะครับเรามีตัวฮิวสักตัวก็น่าจะโอเคอยู่แล้วแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับ rune ด้วยนะครับ ต่อมาเรามาดูกันในส่วนของข้อดีนะครับข้อดีของเจ้าตัวนี้เนี่ยหลักๆเลยก็คือข้อดีในเรื่องของ skill นะครับบอกได้ว่า monster ตัวนี้เนี่ยเป็น monster ที่มี skill ปั่นหัวฝั่งตรงข้ามได้ดีมากๆเลยทีเดียวนะครับ skill หนึ่งเนี่ยเราโจมตีศัตรูไม่พอนะครับมีการ heal ให้พรรคพวกที่มี HP น้อยที่สุดเอาง่ายๆก็คือ heal ให้ monster ในทีมเราที่ใกล้ตายที่สุดนะครับแถม skill 2นะครับยังมี buff ปีกด้วยนะครับ และ skill 3นะครับลบ buff ไม่พอนะครับมี heal แล้วก็มี buff ดาบให้ด้วยโอ้โหถือว่าโกงมากนะครับและที่สำคัญนะครับ monster ตัวนี้ไม่ได้มีแค่3 skill นะครับมี4 skill และ skill ที่4เป็น skill special ของมันเลยนะครับจะเป็นการ heal ด้วยนะครับเพิ่ม buff ดาบ2 turn พร้อมกับเพิ่ม buff ปีกให้อีก1 turn คือมันโกงมากๆนะครับมีทั้ง buff ดาบ buff ปีกนะครับแล้วก็ heal โอ้โหเป็น monster ที่ครบครันกันเลยทีเดียวนะครับผู้เล่นใหม่เนี่ยผมแนะนำมากๆเลยนะครับมันจะทำให้ ID เราเนี่ยโตไปอย่างก้าวกระโดดจริงๆนะครับไม่ได้โม้ ส่วนข้อดีข้อต่อมานะครับก็คือ def พื้นฐานนะครับมันให้มาค่อนข้างเยอะเลยเวลาเราใส่พวก op เสริมที่เป็น def เปอร์เซ็นต์นะครับมันจะยิ่งเพิ่มแบบทวีคูณให้เราเลยนะในส่วนของข้อสังเกตนะครับก็ speed อาจจะดูไม่ถึง100นะครับอาจจะดูน้อยไปหน่อยแต่ไม่เป็นไรครับคือเรามาแทนในการใส่ rune speed ช่อง2ได้นั่นเองนะครับส่วนข้อสังเกตข้อสุดท้ายนะครับต่อให้ monster ตัวนี้เนี่ยจะเป็น monster fusion ก็เหอะแต่ว่า ในส่วนของต้นเกมเนี่ยเราอาจจะยังต้องไปฟิวชั่นพวกอีฟิตมืดหรือไม่ก็พวกสีดาวอย่างแวมไฟก่อนนะครับก็เลยจะทำให้ผู้เล่นใหม่เนี่ยกว่าจะหา monster ที่จะมาฟิวชั่นตัวนี้ได้ก็ค่อนข้างใช้เวลาประมาณหนึ่งนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราได้ monster ตัวนี้เข้ามาใน ID แล้วเนี่ย ID เราเนี่ยจะเติบโตได้อย่างก้าวกระโดดครับเอาละครับแล้วก็คลิป Monster Review EP นี้นะครับก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวผมจะมีเป็นคลิป Monster Review อีก 2 ตัวที่จะทำนะครับเป็นคาวเกอร์แสงแล้วก็อีฟีดแสงนะครับยังไงก็ต้องขอขอบคุณที่ติดตามรับชมคลิปนี้จนจบนะครับแล้วเรามาเจอกันอีกทีคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ